สุริโยไทยไขแสงบอกแจ้งแล้ว หมู่วิหกร้องเจื้อยแจ้วแสวงหา ซึ่งอาหารทะยานไป ในนภา หมู่ปักษา ยังขยันมันหากิน ท่านที่รัก มัวซบนอนอยู่ใหญ่เล่า ตื่นแต่เช้าเฝ้า เกลาจิตเป็นนิจศิล แสวงพระธรรมพระสัมมาเป็นอาจิน ชำระล้างมลทินออกจากใจ ชีวิตไขในมนุษย์นี้มีน้อยนัก อย่าช้าชักเกินการสุดแก้ไข เพราะบางคน อาจตายก่อนถึงวัย มรณะภัยนี้ไม่มารอให้ต่อรอง เป็นมนุษย์แสนดีมีโอกาส มีปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าสัตว์ทั้งผอง ขอวิงวอนให้ท่านช่วยไตรตรอง ยึดธรรมะ มาประคองกับดวงใจ เป็นนิสัยเป็นปัจจัยในภพหน้า เป็นปัญญาบารมีชี้แจ่มใส ไม่ให้หลงเพลิดเพลินเมื่อเดินไป เชิญท่านไซ ตื่นรับ สดับธรรม ขอน้อมถวายสักการะ องค์พระปฏิมา ที่ประดิษฐาน ในอาวาสวัดตะพรังละมุด ขอกราบถวายความเคารพ หลวงพ่อ พระมหาวัฒนาอัตตสาโร เจ้าอาวาสวัดตะพังระมุด เจ้าคณะตำบลกง อำเภอกงไกรราชจังหวัดสุโขทัย และขอถวายความเคารพ พระคุณท่านทุกรูป ซึ่งมีพระอาจารย์มหานารอนกตกุสโร เจ้าอาวาสวัดมะทายจังหวัดจันทบุรี ครับเมื่อสักครู่นี้ ท่าน อาจารย์พิธีกรคุณลุงฟักสมบูรณ์นันกมล ท่านก็ได้ กล่าวกำหนดการให้ทุกท่านได้ทราบ ซึ่งความสำคัญของการบำเพ็ญบุญกุศลในวันนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับตามกำหนดการที่ท่านพิธีกรได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้ พิธีนั้นก็เริ่ม เวลา เวลานี้เลยนะครับขอกราบนิมนต์พระคุณท่านฉันภัตตาหารทุกรูปนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญ ท่านพุทธศาสนิกชนได้ ทานอาหารร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็น ชาวบ้านกง ชาววัดตะพังละมุด หรือว่าอยู่บ้านไกล มาจากต่างจังหวัดมีหลายท่านเดินทางมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็มาร่วม แห่พระบรมสารีริกธาตุ นะครับก็ขอถวายความเคารพพระคุณท่านนะครับอีกครั้งหนึ่ง เอาความสำคัญ ของ การประกอบพิธีนั้น ก็มีสำคัญ มาครบทั้งสี่วันนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ห้าจนกระทั่งถึงวันพรุ่งนี้วันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับหลายท่าน เดินทางมาจากต่างจังหวัด ก็ได้นำอาหาร มาร่วม จัดลงทานนะครับเช่นคุณแม่วัยพงศักดิ์ ประธานกลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์วัดมะทาย จังหวัดจันทบุรีก็ได้ นำอาหารทะเล นะครับเป็น กุ้งสามสิบกิโล เช้านี้ก็ได้ทำข้าวต้มกุ้งนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านทานอาหารนะครับ